อย่า คุณรู้ดี คุณรู้ดีคุณรู้ดี
ฉันเป็นห่วงคุณค่ะ
เป็นห่วงผม
ค่ะ เป็นห่วงคุณเชษฐา กลัวว่า กลัวว่า คุณชวดจะพาตัวคุณไปอยู่กับท่าน เหมือน ป้าสวัสดิ์
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมดูแลตัวเองได้
คุณชวดเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้นะคะ ท่านอาจจะ อาจจะชอบคุณเชษฐาอย่างที่คุณเกศรดาบอก แล้วก็
อย่ามาใส่ความกูนะมึง
คุณโนดีครับ ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่คิดว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับผมหรอก ไม่ต้องห่วงเชื่อผมนะ
ค่ะ
มารยา
อย่า
คุณเชษฐาคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อีนางนี่มันชอบทำอย่างนี้ เป็นตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันก็ไม่เคยเปลี่ยน
คุณเชษฐา เป็นอะไรคะ
อ่อน
ไปก่อนเร็ว
คุณเชษฐา
เดี๋ยวเข้า
คุณเชษฐา คุณเชษฐา
คุณประยง ต้องการอะไร อย่า คุณรู้ดี คุณรู้ดีคุณรู้ดี คุณ นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันเกลียดมัน มันแย่งคุณไปจากฉัน มันทำร้ายจิตใจฉัน ไม่ใช่แค่มัน ทุกคน ทุกคนทำร้ายจิตใจฉัน
ไม่จริงอ่ะ
จริง แม้แต่ไอ้กลับ
ปู่กลับ ไม่เคยคิดทำร้ายคุณเลยนะ
แล้วที่ไอ้กลับมันเล่านิทานโกหกให้คุณฟัง คุณเชื่อมันหรือ
เชื่อ เพราะปู่กลับไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหก คุณก็รู้ ว่าคุณทำบาปทำกรรมอะไรไว้บ้าง และจะบอกให้นะ ต่อให้คุณฆ่าผมตอนนี้ ผมไม่เสียดายชีวิตหรอก แต่ถ้าเกิดผมยังไม่ถึงคาดแล้วก็ ไม่ว่าใคร ก็ทำอะไรผมไม่ได้เหมือนกัน
อีฉันไม่ทำอะไรคุณหรอกค่ะท่านเจ้าคุณ ถ้าฉันทำ ก็เท่ากับว่าคุณไปเกิด แล้วฉันก็จะสูญเสียคุณไปตลอดกาล
นี่คุณประยง ทำจิตใจให้ดีนะ แล้วคุณจะได้พบคนที่คุณอยากพบ แต่ถ้าคุณยังอาฆาตมาตร้ายอยู่แบบนี้ คุณไม่มีทางจะได้พบ คนที่คุณอยากพบ ต้องพลัดพรากไปตลอดกาล ชีวิตมีหลายชาติภพนะ ทำใจให้ดี และชาติหน้าฟ้าใหม่คุณจะได้พบ
จะไม่มีชาติไหนแล้วค่ะ อีฉันพบท่านเจ้าคุณแล้วจะไม่มีการพลัดพรากอีก อีฉันไม่รอแล้วค่ะ อีฉันรอมานานเหลือเกินแล้ว
ถึงคุณจะให้ผมอยู่แบบนี้ ผมก็ไม่เป็นอย่างที่คุณหวังหรอกนะ
ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น แม้การเวลาจะผ่านเนิ่นนานแค่ไหนทุกความทรงจำยังคอยย้ำจนถึงวันตายภาพนั้นยังคอยหลอกล่อนหัวใจ ทุกๆนาที